สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สิพามา เบิ่งผลไม้ป่าครับ
นี่ที่น้ำมือนี่เด้อพี่น้อง
ครับผม ต้น
ขางหัวหมู
ขางหัวหมูครับพี่น้องครับ
<laughs> สรรพคุณดีดีเลยพี่น้อง สรรพคุณต้นมันดอกหวาแต่หมากมันบ่แน่ใจว่ามันกินได้บ่เนาะ
ครับ ผลสุกครับ ผลดิบครับ พี่น้อง
น่ะผลสุกเป็นตะกินตะกิน
สวยงามครับคือหมากองุ่นนี่ครับ เป็นผลไม้ป่าที่พบได้ในเอเชียเขตร้อนครับ พี่น้องครับ
เป็นป่าเต็งรังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ปลาเต็งรังปลาเป็นจะเบญจพรรณครับ
พูดอะ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งต้นมันก่อนเด้อพูดอะพี่น้อง
อันนี้อยู่นครพนมนะครับเด้อป่าโคก
หอยตรงเลงตรงเลงอยู่
ครับผม
เต็มต้นเลย ลักษณะต้นมันเด้อพี่น้อง
ครับ ขางหัวหมูครับพี่น้องครับ มีชื่อเรียกทั่วไทยครับ บางที่ก็เรียกโกงกางครับพี่น้องครับ บางที่ก็เรียกเต็งใบไปเต็งใบใหญ่ครับ และก็โจรเจ็ดนายครับ และก็แตงแซงครับ ยางโดนครับ และก็จอแจ เปลือกต้นครับพี่น้องครับ เปลือกต้นเป็นยาระบายครับพี่น้องครับ สิแช่น้ำดื่มหรือว่าต้มน้ำดื่มครับ เปลือกต้นครับ
ใบมันก็นุ่มๆใหญ่ๆนิดหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับ นุ่มๆมีขนครับ นี่นุ่มๆขนเล็กๆครับ โจรเจ็ดนายครับ บางทีก็เรียกครับ พี่น้อง พบในเอเชียเขตร้อนครับ พี่น้อง สวยมากสวยงามครับพี่น้องครับ ในไทยนี่พบทุกภาคเลยครับ พี่น้องครับ โจรเจ็ดนายครับ หรือว่าค้างหัวหมูครับ
ขางหัวหมูขางหัวหมู
โจรเจ็ดนาย เปลือกต้นเป็นยาระบายนะครับแล้วพี่น้องครับ พี่น้องเวลาเข้าป่าเจอกันสิ ในป่าเต็งรังครับป่าเบญจพรรณพบได้ทุกภาคของไทยเลยครับนี่ใบนุ่มๆครับพี่น้อง เป็นไม้ยืนต้นครับ มันสูงครับถ่ายบ่ได้ครับต้นมันสูง ครับพี่น้องครับผลสุกสวยๆครับ
พี่น้องใครเคยกินก็มาคอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องมาบอกข้อมูลกันหน่อยเด้อบ่แน่ใจ 100% ได้ว่ามันลูกมันกินได้บ่
ครับผม
แต่ต้นมันหาเป็นยาเด้อเป็นยาระบาย
เปลือกต้นครับเป็นยาระบายครับ
พูดอะ ทางเทิงเต็มนึงพี่น้อง
สวยๆพี่น้องเลย
อยากเอามานำเสนอนะเพราะมันแปลกเขาบ่เคยเห็นคือกันเด้ สวยงามอีหลีก็เอาเป็นว่านี่เด้อ Esan Madame Tik เด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนี่แหละขางหัวหมูนี่แหละพี่น้อง
ครับผม ครับ
แถวใดฮ้องว่าอันหยังก็มาคอมเมนต์ได้พี่น้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ก็เป็นว่าก็ฝากนะเด้อฝาก กดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวลิ้นแต่เบิ่งครับ
นี่โอ้ย
มาหวานพี่น้อง
หวานๆบ่
หวาน รสหวานครับ แต่ไม่รู้กินได้เบิ่งจังไดนะครับเด้อ
<laughs>
อย่าเลียนอย่ากินเด้อครับเด้อแต่หวาน
อย่าฝ่าเลียนแบบ
หวานครับ
อร่อยบ่
ค่ะหวาน
อ๋อ
รสหวานมากเลย
โอเคสันและ
ครับ
ถ้ามันกินได้จะได้ฮู้เฮาไปเบิ่งข้อมูลมาชัดๆเด้อถ้ามันกินได้จะได้เฮาสิพามาเก็บอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง
ซิมบ่ตายเบื่อดอกครับ รสหวานครับพี่น้อง
ซิมเบิ่งซื่อๆ โอเคสันมื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ